หลี่ซือ 208 ก่อนคริสตกาล อัครมหาเสนาบดีคู่บุญของจิ๋นซีฮ่องเต้ ฉินสื่อหวงตี้ หากเป็นยุคสมัยปัจจุบันแล้วหลี่ซือก็เปรียบได้กับนายกรัฐมนตรีของรัฐฉิน ดูแลการบริหารราชการทั้งปวงในแผ่นดิน รวมถึงถวายข้อเสนอแนะแนวทางการปกครองแผ่นดินแก่กษัตริย์ผู้ครองรัฐ แต่ก็ไม่รู้ว่าหลี่ซือถวายคำแนะนำอย่างไรให้กับจิ๋นซีฮ่องเต้ กษัตริย์พระองค์นี้ถึงได้เป็นทั้งมหาราชและทรราชในความทรงจำของผู้คนมายาวนานนับพันปี หากนับว่าจิ๋นซีฮ่องเต้เป็นจักรพรรดิที่ครบเครื่องทั้งโหดเลวดี มหาเสนาบดีหลี่ซือผู้นี้ก็เกิดมาเพื่อสนองพระราชกิจและพระราชอัธยาศัยอันแปลกประหลาดของพระองค์ได้เข้ากันดีอย่างกิ่งทองใบหยกผีเน่ากับโลงผุยังไงอย่างนั้น หลี่ซือเดิมไม่ใช่ชาวรัฐฉิน เขาเกิดและเติบโตที่อำเภอซ่างไช่รัฐฉูในครอบครัวของข้าราชการชั้นผู้น้อย บิดาของหลี่ซือรับราชการเป็นเสมียนอำเภอบ้านนอก หลี่ซือได้รับการร่ำเรียนมาบ้างตามประสาลูกเสมียนภูธร ต่อมาก็เข้ารับราชการและก็ได้สืบตำแหน่งของบิดา กินเบี้ยหวัดหลวงในตำแหน่งเสมียนอำเภอเช่นเดียวกัน ทำงานแบบเช้าชาม เย็นชามและอาจเหลือไปเผื่อมื้อค่ำอีกหนึ่งชาม ตามประสาข้าราชการสมัยเก่าที่ไม่มีตัวชี้วัดมารบเร้าให้ปวดหัว แต่การรับราชการเป็นเสมียนนายอำเภอบ้านนอกของหลี่ซือก็นับเป็นการปูทางเข้าสู่การบริหารในระดับสูงต่อไปได้ดีเพราะว่าได้เรียนรู้งานจากจุดที่เล็กที่สุดและค่อยๆไต่เต้าไปสู่ตำแหน่งสูงสุดก็คือ อัครมหาเสนาบดีในท้ายที่สุด ชีวิตของเสมียนชั้นผู้น้อยอย่างหลี่ซือดำเนินมาอย่างเรื่อยเปื่อย จนวันหนึ่งในขณะที่เขาเข้าห้องน้ำก็มองเห็นฝูงหนูที่แสนสกปรกวิ่งหนีกันกระเจิงทันทีที่เขาเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำ เขาสังเกตพฤติกรรมของหนูในห้องน้ำที่ต้องอาศัยอยู่อย่างคับแคบและต้องหวาดระแวงอยู่เสมอเมื่อมีผู้คนเข้ามาถ่ายทุกข์ในห้องน้ำเขาถ่ายทุกข์ไปก็ถอนหายใจไปชีวิตของเขาไม่ต่างอะไรไปจากหนูพวกนี้ต้องมีชีวิตอยู่อย่างยากลำบากซ้ำยังต้องหวาดระแวงกับสงครามจากสภาวะบ้านเมืองที่มีการรบพุ่งไม่หยุดหย่อน ลีซือเฝ้าครุ่นคิดอยู่อย่างนี้เรื่อยมา จนวันหนึ่งเขาไปสังเกตเห็นหนูในยุ้งฉางหนูพวกนี้มีรูปร่างอันอ้วนท้วน มีความเป็นอยู่อย่างสุขสบายซ้ำยังไม่ตื่นกลัวคน ลีซือเปรียบเทียบความเป็นหนูของหนูสองประเภทนี้ต่างกันราวฟ้ากับเหว คิดได้ดังนั้นจึงเห็นว่าหนูอย่างเขาไม่ควรที่จะมาอุดอู้อยู่ในห้องน้ำอย่างอำเภอสร้างใช่นี้ ควรที่จะหาหนทางเข้าไปสู่ยุ้งฉางที่มีโอกาสให้เขาสร้างตัวได้ดีกว่านี้ และยุ้งฉางที่หลี่ซือเลือกก็คือรัฐฉิน และแล้วหลี่ซือก็เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าลาแล้วหนาบ้านเก่าบ่ายหน้าเข้าสู่เมืองกรุงมุ่งสู่ความศรีวิไลในทันที แต่ก่อนที่จะไปรัฐฉิน นั่นหลี่ซือเองก็ตระหนักได้ว่าตนเองนั้นยังคงไม่มีอาวุธที่แหลมคมพอ ที่จะไปฟาดฟันกับชาวฉินเพื่อจะกรุยทางสู่การเจริญเติบโตในรัฐฉินได้ เขาตัดสินใจเดินทางไปศึกษายังสำนักของสวินจือปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ปลายสมัยจ้านกวอนั้น เพื่อหาความรู้ในเชิงปรัชญาและแนวคิดการปกครอง เพื่อจะได้นำไปใช้ในการภายหน้าต่อไป และสำนักนี้เองที่ผลิตบัณฑิตผู้สร้างความคิดสำคัญทางการปกครองให้แก่จิ๋นซีฮ่องเต้ ถึงสองคน คนหนึ่งก็คือหลี่ซือ และอีกคนก็คือหานเฟยศิษย์ผู้พี่ของหลี่ซือผู้แต่งคัมภีร์หานเฟยจือ ที่โด่งดังจนเป็นที่ชื่นชมจิ๋นซีฮ่องเต้ ใช้แนวคิดนิติธรรมนิยมที่หานเฟยถ่ายทอดเป็นแนวทางหลักในการปกครองรัฐ การจะเข้าใจได้ถึงวิธีคิดของหลี่ซือ และอาจจะรวมไปถึงแนวทางการปกครองของจิ๋นซีฮ่องเต้ เราจึงจำเป็นที่จะต้องเข้าใจว่าหลี่ซือได้เรียนรู้สิ่งใดมาจากสวินจือเสียก่อน ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังหลี่ซือเสนาบดีหนูผีตอนที่1ติดตามได้ต่อไปจากช่องพรานส่องโลก ร่วมแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไม่พลาดการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปใหม่ๆจากพรานส่องโลก พรานส่องโลกขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.